อยู่ดีๆก็มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตไม่ว่างงานอีกแล้วหลังจากว่าน ธนกฤต พานิชวิทย์นักร้องชื่อดังที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเลิกรากับแฟนสาวฟาง ธนันนีรสิงห์ไปแล้วหรือเปล่าเพราะมีคลิปวิดีโอที่สาวฟางประกาศโสดจนหลายคนมาพาสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันรัวๆต่อมาหนุ่มว่านก็มีอัพภาพสุดหวานอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่เผยให้เห็นอีกฝ่ายจนหลายคนก็สงสัยว่าหวานกับใคร ล่าสุดในช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหนุ่มว่านได้โพสต์ภาพคู่กับช่อดอกไม้สุดโรแมนติกและที่สำคัญเจ้าตัวยังได้โพสต์กล่องของขวัญและการ์ดสุดน่ารักพร้อมแคปชั่นว่าสารพัดของกุ๊กกิ๊กน่ายิ้มโดยโพสต์ที่เป็นรูปกล่องของขวัญยังแท็กไปยังอินสตาแกรมของหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งนั่นคือผู้กองบีบีตำรวจสาวคนดังบอกเลยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาความสามารถรอบตัวความสวยไม่เป็นสองรองใครแน่นอน งานนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ไปบนโซเชียลแล้วนั้นพี่สาวคนสนิทอย่างโอปอปานิสราก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยว่าอะไรน้องหนวดของพี่รวมถึงคนบันเทิงและแฟนคลับก็แห่เข้ามาระวมแสดงความยินดีกับหนุ่มว่านกันมากมายอาทิหวานเจี๊ยบมดขึ้นหมดแล้วเนี่ยพี่ชายผมขอให้พี่ว่านมีวันที่สดใสทุกวันนะคะสีหวานจ๋อยเขินยิ่งกว่ากล้วยเชื่อมโอ้ยฉันดีใจกับเขาทำร้ายจิตใจคนโสดอย่างหนูมากๆทำไมไม่เป็นหนูฮั่นแน่